เพื่อนมาทำความรู้จักตัว sound card F998 กันแบบจริงจังอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน สำหรับ F998 เพื่อนๆแจ็คทั้งหมดนะครับเป็นแจ็คเนี่ย3.5 ทั้งหมดเลย ทั้ง 5 6 7 รูนี่นะครับเป็นแจ็ค 3.5 เพื่อนๆครับเนี่ยเป็นแจ็ค 3.5 หมดเลย ไม่ว่าเป็นตัว mic ก็คือไมค์ ตัวนะครับนะ earphone นะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นี่นะฮะรู3เนี่ยรูที่3เป็น earphone เป็นตัว accompany ไอตัวที่5 6 7ทั้ง 3 ตัวเนี่ยทั้ง 3 อันนี่นะครับนะก็คือ 3 รูนี่นะเอาไว้ไลฟ์ถ้า เพื่อนๆต้องการไลฟ์3เครื่องก็สามารถเสียบได้ทั้ง 3 เครื่องไลฟ์พร้อมกันได้เลยสบายๆ รู Accompany ก็เอาไว้เสียบเวลาที่เราต้องการเสียงเพลงจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะเข้า Accompany Accompany ตัวนี้ Accompany ตัวเสียบ แจ็คเพลงเข้า ตัวการไลฟ์สดของเรา ตัว earphone ก็คือตัวหูฟัง ตัวนี้ earphone นะฮะตัว earphone หูฟังนะฮะหูฟัง ไมค์รูที่หนึ่งครับเสียบไป หูฟัง รูที่สามครับ เสียบไป ไลฟ์สด เสียบไปเอารูไหนก็ได้เอาเครื่องไหนก็ได้เอาไปหนึ่งเครื่องจบ นะครับนะตัว OTG ก็คือมันจะมีสาย OTG ที่จะไปเสียบ กับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งหมายความว่าอันนี้นะครับเป็นชาร์จตัวชาร์จแบตนะตัว Type C มาทำความรู้จัก F998 กันแบบละเอียดละเอียดกันเลยครับ ตุ่มนี้ คือตุ่มเปิดปิดไฟ power กด 1 2 3 กด 1 2 3 มันก็ติดแล้วนะครับ 1 2 3 เปิดปั๊บนี่เห็นไหม มารู้จัก dimmer ตัวแรกนะฮะ มาดูกันเลยครับตัวแรกเนี่ย dimmer ตัวแรกเขาเรียกว่า dimmer เสียงสูง dimmer เสียงกลาง dimmer เสียงต่ำตัว record ก็คือควบคุมการไลฟ์ทั้งหมดเปิดเสียงเพลงทั้งพูด ถ้าเปิด ก็เสียงเราจะดังถ้าหมุนกลับไปทางซ้ายมันก็จะเงียบนี้นะเอฟเฟกนะspecial effect ก็คือตัวเอฟเฟกทั้งหมดเลยไม่ว่าเสียงนะฮะเสียงจะ ดังแบบไหนนะพี่ๆเนี่ยอันนี้นะเราสามารถกดได้เนี่ย special effect นี่เอาหมุนกลับมาทางซ้ายนะฮะถ้าหมุนมาทางซ้ายเนี่ยมันจะไม่ดังเห็นไหม เนี่ยมันไม่ดัง เรามาดูตัว dimmer ตัวนี้ต่อก็คือ mic ก็คือไมค์นะครับ ตัวนี้ควบคุมไมค์โคโฟนที่เราพูดนะเราเปิดเสียงหนักเสียงเบาผมก็จะเปิดประมาณเนี่ยนะครึ่งหนึ่งนี่เนี่ยเป็นตัว Echo นะเราชัดเจนนะครับนะ Echo ก็คือคอยควบคุมนะเสียง ถ้าเราเปิดมาทางนี้เนี่ยเสียงมันจะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะมันจะก้องถ้าเราหันมาทางนี้นะฮะถ้าเราหันมาทางนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบธรรมดาธรรมดา เรามาดูตัวนี้ต่อครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่คอยควบคุมก็คือตัวมอนิเตอร์ ในการที่เรานะครับนะสามารถที่จะเอามาฟังเสียงเราออกมาเป็นแบบไหน เราฟังเสียงตัวนี้ ตัวนี้นะครับนะ Accompany ก็คือตัวที่เพลงเข้ามาตัวนี้จะเปิดเบาเพลงหนักเพลงเบาเพลงหนักนะสามารถที่จะใช้ตัวนี้เลยฉะนั้นพอเวลาที่เราไลฟ์เราต้องใช้ตัวนี้นะฮะ dimmer mic นี่คือเสียงที่ควบคุมไมค์อันนี้เราไมค์ควบคุมไมค์นะฮะสำหรับตัวนี้นะ mic เราเปิดนะครับนะกึ่งกลางไมค์ก็ดังประมาณ ตัวนี้ Echo ตัว Echo ก็คือ สัญญาณ Echo นะครับนะ dimmer ตัวนี้เป็นสัญญาณ Echo พอเราพูดแล้วมันจะเสียงก้อง สองตุ้มนี้ก็คือตัว Accompany เสียงเพลงนะควบคุมเสียงเพลงที่เข้ามาเปิดออกไปนะเสียงหนักเสียงเบาอยู่ที่การควบคุม2ตัวนี้ ตัวนี้มอนิเตอร์นะออกเข้าฝังหูเราเนี่ยนะเสียงดังเสียงเบาขนาดไหนครับก็คือตัวมอนิเตอร์ เศษที่ตัว sound card F998 มีก็คือตัวตุ่ม denoise ตุ่ม denoise เนี่ยก็คือตุ่มที่ ลดสัญเขาเรียกลดเสียงรบกวนจากภายนอก ก็เหมือนกับตัวตัดเสียงรบกวนกันละกันนะตัดเสียงรบกวนด้านนอก เช่นหมาเห่า น้องหมาน้องหมาหรือใครตะโกนหมาดังๆตัวตุ่ม denoise จะทำหน้าที่ตัด ส่วนใหญ่ผมอันนี้จะเป็นเสียงนะครับนะเสียงแต่ละเสียงเสียงแต่ละเสียงไม่เหมือนกันดังนั้นผมจะส่วนใหญ่จะใช้เสียงโปร อันนี้ผมใช้ ไมค์ไปเรียบร้อย อันนี้ครบสูตรเลยนะอันนี้ครบสูตรเลย อันนี้นะเป็น F998 เพื่อนๆทุกๆท่านครับ อันนี้เป็น F998 ที่เต็มรูปแบบที่สุดแล้วก็น่าใช้ที่สุด ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆครับ ดีมากสำหรับตัว sound card F998 แล้วดูครับความสวยของเขาจัดไปได้เลยครับ